เป็นหยัง ของน้ำบ่รอบบ่
ตื่นกัน เหยียบแล่นบ่
ไปครับด้านพี่ครับพี่น้อง
ผู้ใด บ้านพี่หลอกกลางวันบ่
เดี๋ยวพาไปเบิ่งในเด้อเดี๋ยวเพิ่นเขา
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตามแนวทางพ่อเฮฮาค่ะ
พาไปเบิ่งแน่
เอาชัดอยู่
เอ้า
อ่ะ
สวัสดีครับพ่อเฮีย
พร้อมแล้ว สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บครีเอเตอร์
สวัสดี
สวัสดีค
ทุกช่อง
ครับ
ครับ
่ะ
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม คือพากันมาสวยแต่เมื่อนี้
อ่า
เอาพอเฮห้านัด10 โมงมื้อนี้จ้า
10 โมง เลยไปหันไปนี่อยู่
ค่ะก็เลยไปทางอื่นก่อน
เดินทางไกล
ไปนู่นไปนี่
อันนี้เสียสีแดงนี่พี่น้องก็สิจำได้ดีเนาะนี่เนาะบ่หาแต่แนะนำตัวครับ
จำได้จำได้ เมื่อเช้านี่บ่ได้นุ่งตัวนี้ดิ
ว่า
เสียมัน
มาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเอาเคล็ด
อืม
อ่ะตาม นัดเนาะนะครับผู้เห็นก็สิเห็นแล้ว ผู้ลางคนก็ว่าคือว่าสิให้วันที่21
ครับ
บัดนี้วันจันทร์บัดฝันพี่น้อง ฝันปัดได้อีหลีบัดนี้
วันพันเขาติ
ฝันได้บัดเข้าอีหลีตรงตรง53เนาะ
บ่ได้
พอดีเข้าแล้วก็บ่หยุดแล้วบาดนี้ได้โอกาสเฮาได้เด้
ครับ
พี่น้อง FC ก็ทาแล้ว
ก็เลยต่อเลยบาดนี้ต่อไปยาวไปจนฮอด21พุ่นแล้วพี่น้อง
แม่นสิเข้าสิหลุดก็ยาวคือเก่าแม่นบ่ครับ
ยาวคือเก่า
ครับ เอามาสายนี้แล้วเนาะ
เพราะว่า มาสายนี้แล้ว
ครับ เนาะ
เพราะว่าเมื่อนั้นเป็นยังไงที่เขาได้ว่าหยุดโอ้มันก็ติดต่อกันเพราะเนาะมันก็มีอาการต่อคน1 2 3หลุด FC เพิ่นก็ เลิกตามบ่ได้เป็นหยังพี่น้องมันบ่หลุดมันโอ้คันบ่เข้าเฮาก็ต้อง เลิกตาม
พัก
แต่ว่ามีบางกลุ่มเพิ่นก็บ่ บางคนเพิ่นก็บ่เลิกตาม เพิ่นก็เลย
ครับ
ได้ทุนคืน มีกำไรพร้อม ว่าซั่น
ผู้เพิ่นมา
แค้นพันแท้
อันนี้เพิ่นเว้าสู่ฟัง เพิ่นโทรมาบอกโทรมาเว้าสู่ฟังกับมีน้ำชากาแฟก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ มาบัดนี้มื้อนี้เนาะ เสี่ยว8 นาทีคือเสี่ยว3เนี่ย
แปดครับ
8บ่
ขอ
เอา
ความฝันมีบ่ครับพ่อเฮีย
ว่าเพื่อนฝันนี่มีฝัน
ครับ
ฝันแต่ตองวดฝันแต่มื้อวันจันทร์คืนวันจันทร์ ฝันว่าคือจังไปไสนี่ ไปก็คล้ายๆกับไปไสนี่หรอมีผู้หนึ่งคล้ายๆกับคนต่างชาติ เดี๋ยวลงมา เว้าภาษาไทยก็บ่ชัดดอก อะไรอะไรอยู่ข้างๆน่ะว่าซั่น
ครับ
ก็เลยเหลียวลงไปเขาท่วง เห็นเหรียญบาทเหรียญหนึ่ง เห็นเหรียญบาทหนึ่งเหรียญ เลขหนึ่งก็ชัดเจนเลยนะครับอยู่กลางเหรียญน่ะ โอ้คันมีเหรียญบาทผู้ใดมีเหรียญบาทบ่ได้เนี่ยมาให้เบิ่งได้ว่าหยัง เพราะว่าในฝันน่ะมันเป็นคือในฝันบ่ซั่นเดะ
เหรียญหา
บ่เอาดอกเน็ตเอามาให้เบิ่งซื่อๆ
เหรียญบาท
ย้านแต่เอาเลย แต่ว่าในฝันนี่ บ่แม่นหนึ่งตัวน้อยๆเด้ หนึ่งยืนเทอเลออยู่นี่อยู่เหรียญ
หนึ่งอาราบิกบ่ครับ
อยู่ในเหรียญบาท
คือเฮ็ดให้เห็นชัดๆว่าเป็นหนึ่งใหญ่ๆว่าติ
หนึ่งอาราบิก ในฝันหนึ่งโอ้เหรียญบาทตัวนั้นมาซั่น อันนี้มันเป็นเหรียญน้อยหนึ่งน้อยเนาะ เดี๋ยวเลยจับ ผมเมีย <laughs> เท่านั้น
ไว้ห้าตีว่างได้บัดนี้
บาดนี้ เมื่อคืนนี้
มีเลี้ยงก้อนเป็นหยัง
ก็ตีเหรียญก็510นั่นแหละ
510
510
เมื่อคืนนี้แล้วมาฝันอีก ฝันว่าไปศาลาคล้ายๆกับไปฟังธรรมนี่ล่ะศาลาหลังบักใหญ่ มีคนแม่ยิ่งอยู่ประมาณ 4-5 คน บาดนี้พ่อห้าก็เลยว่า โอ้ยคนยังไดมาขึ้นหน่อยคักคนเนาะศาลาหลังบักใหญ่ว่าซั่น ผู้หญิงผู้หนึ่งเลยบอกว่า เอ้าศาลาหลังบักใหญ่ก็ได้แป้นคนละ10แผ่นอยู่ตัวว่าซั่น
อืม
<laughs> ได้คนละ10แผ่นอยู่ตัวว่าซั่น
10 คูโล
ที่ไปที่มาเด้นี่ มีเท่านี้
ครับ
ฝันอย่างอื่นบ่มาผสม
อันนี้คือเลขฝัน
เลขฝั
เลขฝันมีซ้ำนี่
นมีซ้ำนี่
บาทนี้
บาดนี้มีเลขฝันแล้วก็สิมีเลข เจ้าขุนทองรถไถนั่นละเอาไปรับให้แน่นี่
ครับ
โซ่แม่แม่
เลขเจ้าคุณท่อง
เลขเจ้าขุนทอง FC เพิ่นขอ
ครับ
คือมาเข้าดีคักแท้ว่าซั่นพ่อห้าจับมาให้จัก 3-4 คู่แน่ว่าซั่น ก็เลยจับให้เพิ่น
แต่พอให้ห้าค่ะ
ที่ไปที่มามันก็เลยมีเมื่อนี้มีเทิงเลขฝัน
ครับ
มีเทิงเลขเจ้าขนทองรถไถพ่อห้านล่ะ
เบิ่งแล้ว
มาฝา
เราก็เน้นนะ
กตอนพี่น้องนะครับ
ครับ
ศูนย์นั่นล่ะ
มันก็มี3ตัวโอ้รอบนี้ได้3ตัวนะแต่ว่ารอบพ่อห้าบ่บอกดิ
ครับ
ของสามโตของ
รอบเช้าบ่บอกเอาพี่น้องมาฟังคลิปนี้แล้ว ก็สิ
ครับ
ขอโอกาสอนุญาตบอกนะครับ3ตัวมี5 0 1
ครับ
9 0 1 9ออกมาแต่ใสเพราะว่าอยู่ในเหรียญเสละเหรียญเมื่อกี้นี่
เหรียญรัชกาลที่9 บอก
นี่ขออนุญาตเด้อ
ฝันก็ได้แล้วเนาะ
เลขเป็น901นำนะครับ
เก้าน้ำเด้อจ้ามีบ่
เป็น901 501 901
นั่นละ19
2ตัวก็มี01
เพราะว่า
11
901
19
ครับ
นี่คือเลขฝัน วิ่งลูดไปที่ 1วิ่งรูด1 3ตัว501 901 2ตัว01 11 19รูดนำในเด้อพี่น้อง
ครับ
บานนี้เลขเจ้าขุนทองบานนี้แนวทางเจ้าขุนทองจับมาฝาก FC มีติด4มี42 43 49ติด5มี59 56รวมทั้งหมด2ตัวมีอยู่8
แปดคู่แปดหางบ่ครับ
3ตัวมีอยู่2คู่2 หางนะครับชัดเจนบ่
ครับ อ่ะ
พร้อมแล้วไป
ครับ ขอเบิ่งนะครับ
นี่
พี่น้อง
ทั้งเทิงนั่นคือฝันแมันบ่
3ตัวบ่ได้เขียนลงเด้อ
โอ้
โอ้สามตัวพอเฮฮา
501
501กับ 019
บ่เขียนลง
กับ501กับ901
901 501 สามตัว
ฟังเอาเด้อพี่น้องสามตัวชุดสามตัวนะครับ
ตัวเพิ่มเติมที่แรกว่าสิให้2คู่เท่านี้บาดนี้น้องเบียร์ว่าเพิ่นเปลี่ยนล้อเก่าก็เอาเก่าน้ำแนวซั่นเลยเอา19มันก็เลยเป็น 8
ข้างบนคือแนวทางความฝันเนาะค่ะ
ครับ
ข้างล่างนี่คือของเจ้าคุณทอง
เจ้าขุนทองเพิ่นให้โชคมาตั้งแต่วันที่17ธันวามาจนฮอดวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ยังแม่นของเพิ่นอยู่53
ข้างบนความฝัน
เจ้าขุนทองลืมเฮ็ดสระอุ
ขนขนขน
บ่เฮ็ดเป็นขน
เจ้าขุน
เจ้าขน
โอ้ยเจ้า
ทอง
เจ้าขน
ขนทองโอ้
ขนทอง
ขนสีทอง
ขนเงินขน
ขนเงินขนทอง
ขนเงินขนทองดิ
ทองนะ
ขนเงินขนทอง
ครับขันมาหนึ่งมาสี่มีรุ่นขันหนึ่งบ่มาสี่บ่มา
รุด
ลด
มีตัวเด่นบ่ครับพ่อ
อันนี้วงกลม
ตัววงกลม
01ตัวเพิ่มเติมกับ19นี่เพิ่มเติมนี่
49 43
49 43
ตัววงกลมด้วยครับท่านผู้ชม
อย่าลืม3ตัว501 901
501 901
ขันมาหนึ่งขันเฮารูดหนึ่งก็สิมีติด51คือเก่าติด1991คือเก่าเนาะคาดว่า
ครับ
ขันมาในส่วนนี้มีเฮมีแรงนะครับ
อ๋อโอเคนะครับเนาะ
งวดที่18ครั้งนะครับหลุดไปภาพรวมเนาะหลุดไป4มื้อนี้ครั้งที่ 17 งวดหลุดไป4 17 ครั้งหลุดไป4 เข้า 13ภาพรวม
เหลือ 13
อันภาพนับหนึ่งไม้ของก็สิเข้าหนึ่งครั้ง
ถ้าเริ่มใหม่เป็นงวดที่สองเนาะมื้อนี้
นะครับ แม่นงวดที่สองนะครับสองหรือ
อ่า
สำหรับปีนี้
สามล่ะ สำหรับปีนี้ อย่าลืมสามตัวไม่เขียนลงให้จำเอาเอง501 901ขันมาออกมาตรงๆนี่ป้าโธคือสิฝันแม่นแต่พ่อให้ห้าปฏิว่าได้เนาะแนวทางความฝันนี่เจ้าขนทอง แนวทางความฝันนะครับ
พอละไป
อ๋อ
โอเคแล้วเนาะ
พอแล้ว
อันนี้
ครับ
ค่ะ
ของแท้เนาะเอาละอารมณ์
ครับขอบคุณพ่อ
ของแท้ของ
ได้ครับ
เฮฮา
ของแท้ของ
แท้นะครับ
ครับ
ครับ
แท้
พี่น้องระวังเพจปลอมนะเด้อ
ขอบคุณครับ
อันนี้ของแท้เด้อพี่น้อง
เพจปลอมก็หลายหลาย
พ่อเฮฮาบ่มีเพจเด้อครับ
อ่านอย่าไล่พ่อ
ไม่มีเรี่ยไรนะครับ
ของแท้ได้อพี่น้อง
ให้กันตรงๆหน้าเพจ
ของแท้จ้า
บ่มี
นะครับ
อืม
นะขอบคุณพ่อเฮฮาหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณ FC ขอบคุณครีเอเตอร์
ครับตามนั้นนะครับ ขอบคุณ
ครับ
ทุกช่องนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ผม
เป็น
ครับ
คร
ะ
แนวทางเด้
ับ
ค่ะ
อพี่น้องครับ
เอาอ้วนนิด
ชอบจัดขัดผ่านนะครับ
เขียนไผนี่
นิดสมบูรณ์
อุ๊ยอ้วนว่าซั่น